พอจัดเป็นคลีนิคผู้สูงอายุเคลื่อนที่อย่างเงี้ย มันก็ดีสำหรับผู้สูงอายุนะคะ คือก็ไม่ลำบากที่ว่าลูกหลานจะต้องพามาด้วย เขามาด้วยตัวเขาเองได้
ก่อนชมอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับสำหรับโครงการคลีนิกผู้สูงอายุเคลื่อนที่ในชุมชนนะครับ เกิดจากการที่ ประชาชนของเรานะครับ ส่วนใหญ่ก็คือก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วนะครับแล้วก็ประกอบกับภายในชุมชนเนี่ยก็จะมีการคัดกรองภาวะถดถอยในผู้สูงอายุเก้าด้านนะครับ เพื่อเป็นการคัดกรองปัญหาผู้สูงอายุก่อนที่จะเกิดเป็นตัวโรคขึ้นมานะครับ ซึ่งภายหลังการคัดกรองเนี่ยเราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในชุมชนเนี่ยมีผู้สูงอายุที่มีปัญหาทางด้านต่างๆอยู่เป็นจำนวนมากนะครับนี้ปัญหามันเกิดขึ้นว่าเมื่อเราคัดกรองในชุมชนเนี่ยการที่ผู้สูงอายุจะเดินทางมารับบริการภายในโรงพยาบาลประจำจังหวัดหรือโรงพยาบาลชุมชนเนี่ย ในบางคนเนี่ยสามารถทำได้ยากนะครับ เนื่องจากข้อจำกัดอย่างเช่นเรื่องของครอบครัวนะครับ ผู้สูงอายุบางคนอาจจะไม่มีลูกหลานที่สามารถพามาโรงพยาบาลได้สะดวกนะครับ ข้อจำกัดเรื่องการเคลื่อนไหวนะครับผู้สูงอายุบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหว เจ็บข้อเข่ามีภาวะติดบ้านติดเตียงนะครับ จุดนี้ทำให้เรา อยากจะแก้ปัญหาให้ผู้สูงอายุเหล่านี้เนี่ยสามารถเข้าถึงการรับบริการที่สะดวกและง่ายขึ้นนะครับ โดยทีมงานที่มีความรู้แล้วก็ความเต็มใจในการให้ลงไปบริการให้ยังชุมชนนะครับ จึงเป็นที่มาของโครงการที่ว่าเรา มีการลงไปจัดคลินิกผู้สูงอายุเคลื่อนที่ลงไปในชุมชนนะครับ ลักษณะของรูปแบบการดำเนินการนะครับ ก็จะเป็นการ รวบรวมทีมสาขาวิชาชีพนะครับ ก็จะมีผู้มีความรู้นะครับ ตั้งแต่แพทย์นะครับ พยาบาลด้านผู้สูงอายุนะครับ แพทย์แผนไทยนะครับนักโภชนาการนะครับ นักกายภาพบำบัดนะครับ แล้วก็รวมไปถึง นักสังคมสงเคราะห์นะครับ แล้วก็ คุณหมอคุณพยาบาลที่มีความรู้ทางด้านตานะครับ ลงไปประเมินเรื่องของความคิดความจำนะครับ ประเมินเรื่องของการเคลื่อนไหว และความเสี่ยงในการพลัดตกหกล้มนะครับ ภาวะโภชนาการหรือว่าขาดสารอาหารนะครับ ประเมินเรื่องของสายตาการมองเห็นนะครับ ประเมินเรื่องของสุขภาพช่องปากนะครับ แล้วก็เรื่องของภาวะซึมเศร้านะฮะ เรื่องของ การดำเนินกิจวัตรประจำวัน แล้วก็เรื่องของการกลั้นปัสสาวะและการได้ยินให้บริการในคลินิกนะครับ ก็จะเป็นการดำเนินการเวียนไปใน รพสตแล้วก็ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองทั้งสามแห่งของโรงพยาบาลนะครับ ครอบคลุมประชากรทั้งเขตอำเภอเมืองของเรานะครับ ภายหลังการดำเนินงานเนี่ยก็คือจะทางรพสตหรือว่าชุมชนเนี่ยก็จะ นำผู้สูงอายุที่มีปัญหา ทางด้านสุขภาพนะครับ ที่พบจากการคัดกรองในชุมชนเนี่ยเข้ามารับการปรึกษานะครับ แล้วก็มีการประเมินโดย สาสาขาวิชาชีพนะครับ เมื่อเรา พบปัญหาของผู้สูงอายุแต่ละคนแล้วเนี่ยก็จะสามารถให้การแนะนำนะครับรักษาเบื้องต้นแล้วก็ให้การดูแลได้ในที่ชุมชนเลยโดยที่ผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องเข้ามารับบริการในโรงพยาบาลใหญ่หรือโรงพยาบาลชุมชนนะครับก็จะเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็เพิ่มการเข้าถึงการรักษาให้กับผู้สูงอายุได้นะครับ ในผู้สูงอายุบางรายนะครับที่มีปัญหาค่อนข้างเยอะจำเป็นต้องได้รับการดูแลดูแลโดยแพทย์เฉพาะทางสาขาอื่นๆหรือจำเป็นต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับก็จะมีระบบการส่งต่อจากชุมชนสู่โรงพยาบาลนะครับ แต่ระบบส่งต่อนี้ก็จะเป็นแนวทางเป็นช่องทางที่เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้สูงอายุที่สามารถนัดเข้ามาโรงพยาบาลในครั้งเดียวนะครับสามารถ พบคุณหมอหรือพบ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาขาต่างๆได้ในคราเดียวนะครับเพื่อจะลด จำนวนการเดินทางลดค่าใช้จ่ายของผู้สูงอายุและญาติครับ สำหรับ โครงการคลินิกผู้สูงอายุเคลื่อนที่นะครับที่ผ่านมาดำเนินการมาได้ประมาณหนึ่งปีครับก็ ลงไปยังรพสตแล้วก็ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองในเขตอำเภอเมืองสมุทรสงครามเนี่ยครบทุกที่ครับในขั้นต่อไปก็จะเป็นการพัฒนาคุณภาพนะครับในการให้บริการนะครับก็ก็ยังจะดำเนินการต่อนะครับก็จะมีการรวบรวมทีมสาขาวิชาชีพนะครับ เพื่อให้ครอบคลุมการดูแลผู้สูงอายุให้ครอบครอบคลุมทุกด้านมากขึ้นครับผม
โครงการคลินิกผู้สูงอายุเคลื่อนที่ของโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านะคะที่ที่มาเอ่อมาเคลื่อนที่ที่ศูนย์กวนอูเนี่ยเพิ่งเป็นครั้งแรก เจ้าที่จริงๆอ่ะเราก็ยังทำตัวไม่ค่อยถูกหรอกว่ายังไงแต่คือทางโรงพยาบาลเนี่ยเจ้าที่เขาออกมาหลายครั้งและดูเขาคล่องแคล่วว่องไวมาก เออประโยชน์ที่เกิดกับผู้สูงอายุเหรอก็จากที่ดูดูมานะเรารู้สึกว่าผู้สูงอายุเนี่ยปกติก็ในในแบบผู้สูงอายุเนี่ยเขาก็แข้งขาหูตาเขาก็ไม่ค่อยจะดีถ้าเกิดต้องให้เขาไปตรวจโรงพยาบาลเองการที่จะมาตรวจทุกแผนกแบบที่คลินิกออกเนี่ย เป็นสิบจุดอย่างเงี้ยเจอทุกแผนกเลย ที่ออกมาถ้าเขาต้องไปโรงพยาบาลเขาต้องไปถึงสิบที่ แล้วด้วยความสภาพที่ผู้สูงอายุเขาก็เดินไม่สะดวกไปไม่ถูกหรอกแต่อย่างคลินิกออกมาอย่างเงี้ย ผู้สูงอายุชอบ ได้รู้หมดเลยอ่ะเมื่อได้เจอหมอได้เจอพยาบาลได้เจอเจ้าหน้าที่แผนกกายภาพทางจิตทางโภชนากรฟันทุกอย่าง เจอทุกแผนกเลย ตอนหลังที่เขามารับบริการที่กวนอูเนี่ยพอสอบถามและเจ้าหน้าที่เราสอบถามบอกว่าเขาชอบอยากให้มาอีก เพราะเขารู้สึกสะดวกสบายแล้วก็ได้รับคำแนะนำที่ดีคือจบในจุดเดียวถ้ามียาก็มาเอาที่เราอย่างคุณหมอคุณหมอที่ออกมาคุณหมอพรหมินทร์เนี่ยออกมาก็สั่งยาอ่ะก็สั่งมาให้ส่วนใหญ่คนที่มาเนี่ยเป็นคนในชุมชนของเราก็ออกยาให้ได้เลยอะไรที่ต้องเพิ่มเติมเขาก็สบายมากเพราะเขาไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลคนแก่นะก็น่าจะเห็นใจตรงที่ว่า ไปไหนไม่ถูกเพราะฉะนั้น เขาชอบมากนะเป็นเสียงตอบรับที่เขาชอบ แต่ว่าเจ้าหน้าที่อาจจะยังไม่ค่อยคล่องไม่เหมือนเจ้าที่คลินิกที่เขา รู้ว่าต้องอะไรยังไงเร็วมากค่ะวันนั้นเจ้าที่แบบ ทำอะไรเร็วมากผู้สูงอายุเดินจึ๊ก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 จุดเนี้ย แป๊บเดียวจบเขาทำได้หมดเลยวันนั้นเราส่งไปเกือบห้าสิบคนนะเขายังทำได้หมดเลยอะ ต้องขอบคุณทางคลินิกผู้สูงอายุเคลื่อนที่ของโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านะคะ และก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านที่อยู่ในโครงการด้วยค่ะ
ถ้าในมุมมองของผู้สูงอายุนะคะ ในฐานะที่ว่าเราได้มารับบริการตรงนี้เนาะมันก็เหมือนกับว่าเรา เสียเวลาวันเดียวอะไม่ถึงวันด้วย แต่ว่าเราได้ตรวจทุกโรคเลย ตรวจทุกโรคเลย ไม่ว่าจะเป็น โรคตา การตรวจวัดสายตา ฟัน ช่องปาก การ เคลื่อนไหว ที่ผู้สูงอายุเนี่ยจะมีปัญหาคือหกล้ม มีการปวดข้อปวดเข่าอะไรใช่ไหมคะ แล้วรวมไปถึงแพทย์แผนไทยด้วย มีแพทย์แผนไทยเข้ามาร่วมด้วย อันอันนี้คือ เรามองดูแล้วว่ามันเสียเวลาแค่ ไม่นานเลยค่ะ ไม่ถึงครึ่งวันแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย เราก็ได้ครบหมดเลย เราได้คำแนะนำดีๆไป เป็นคลินิกอย่างเงี้ย เขาจะดูแลเราแล้วก็มีคำแนะนำให้เราด้วย ค่ะ มันก็สะดวกสบาย สะดวกสบายกว่าที่เราจะไป ที่โรงพยาบาลเนาะ ถ้าไปโรงพยาบาลนะคะ วันหนึ่งเราก็จะได้แค่โรคเดียวใช่ไหมคะ ไปตั้งแต่เช้าเลย นานมากอะค่ะ แต่ละแต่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 ละโรคเนี่ยนะ เราไม่สามารถที่จะ ไปตรวจทีละหลายๆโรคได้ เพราะด้วยเวลาจำกัดนะนะคะ พอจัดเป็นคลินิกผู้สูงอายุเคลื่อนที่อย่างเงี้ย มันก็ดีสำหรับผู้สูงอายุนะคะ คือก็ไม่ลำบากที่ว่าลูกหลานจะต้องพามาด้วย เขามาด้วยตัวเขาเองได้ ถ้าหากว่า เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนั้น เขาก็จะดูแลเราต่อ แต่ถ้าเราไม่มีความเสี่ยงก็หมายความว่าเราได้เช็คสุขภาพของเราปีนี้ละ ปีหน้าเราก็อยากมาอีก
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆนะครับ